ครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแกะโขนเรือให้ดูกันนะครับ ก็ เนี่ยครับแกะไม้ตัวนี้นะครับ ก็ตอนที่ผมทำทำโขนเนี่ย ผมจะใช้วิธี ใช้ไม้มาติดยึด โขนกับตัวเรือไว้นะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการที่เราจะมาขัดมาเหลาหรือมา ใช้เครื่องขัดอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไม้ตัวนี้มัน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 ยึดติดไว้เนี่ย มันจะทำให้ตัวนี้แน่นไม่ขยับไม่ขยื่นครับ มันก็ง่ายต่อการเล็งด้วยนะครับ และทางน้ำเรานี่มันก็จะระหว่างทางน้ำโขนเรือกับทางน้ำตัวเรือเนี่ยมันจะได้ตรงกันแล้วก็ เป็นเนื้อเดียวเรียบ สนิทมองดูแล้วมัน balance กันนะครับ แต่ก็มันก็มีวิธีวิธีทำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ใช้กาวหยอด ใช้กาวหยอดที่หัวเรือกับ ที่โขนเรือนะครับ หยอดหยอดลงไปครับเพื่อให้มันติดอยู่ วิธีนั้นก็ทำได้นะครับ ผมก็เคยทำแต่บางทีเราหยอดกาวเยอะไปมั่งน้อยน้อยไปมั่งเยอะไปมั่งอย่างน้อยไปเดี๋ยวทำทำไปหลุด ที่จะหยอดเยอะไปก็ ตอนเราเอาออกตอนเรามาหักเอาออกอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดความเสียหายนะครับ โดยเฉพาะอีตรงปลาย โขนนะครับอีตรงแหลมๆเล็กๆเนี่ยครับมันจะหักมันจะฉีก เนี่ย ผมก็เลยใช้วิธีนี้ แต่มันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ อ่าแล้วแต่คนถนัดแล้วแต่ใครชอบใครชอบมันเนาะแต่ผมก็จะทำวิธีนี้แหละผมก็ดูว่ามัน ง่ายดี นะครับ วิธีออกที่จะมาแกะออกก็ใช้คัตเตอร์นี่แหละครับ เฉือน ค่อยๆเฉือนไม้ออกไปทีละนิดละนิดนะครับ ไม่ต้องเอาเข้าเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะความเสียหายอีก ค่อยๆเฉือนไปนะครับใจเย็นๆ เนี่ยครับพอเฉือนถึงแล้วเราก็ค่อยๆเอาออก นี่ ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้คัตเตอร์เหมือนเดิม ค่อยๆเฉือนเศษไม้ที่มันติดอยู่นะครับรวมถึงกาวด้วยนะครับ ก็เฉือนยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัด อย่างที่บอกครับ ทำงานมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับ อ่ามันอยู่ที่ความถนัดของเรานะครับ เพราะว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้งานมันออกมาดี ครับแต่ที่มาทำให้ดูนี่ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับเพื่อไปเป็นแนวทางเผื่อ เราอยากจะทำมั่ง แต่ไม่จำเป็นต้องมาเลียนแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ งานทำมือเนาะไม่มีผิดไม่มีถูก มันสามารถพลิกแพลงได้ตลอดเวลาแล้วแต่หน้างานที่เราจะเจอปัญหา แบบไหนนะครับ หน้างานเจอปัญหาแบบนี้เราก็ถนัดแก้แบบนี้เราก็แก้ไปโดยไม่ต้องไป เลียนแบบคนอื่น ไม่มีผิดไม่มีถูก ครับขัดด้วยกระดาษทรายละเอียดหน่อยนึงพอออกหมดแล้วนะครับ ที่โคนก็เหมือนกันนะครับเราก็ ค่อยๆเฉือนออกครับคัตเตอร์ก็คมๆหน่อย เสร็จแล้วก็ สายที่ผมใช้เบอร์ร้อยยี่สิบนะครับ เสร็จแล้วนี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้นี่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็อย่างนี้มันก็จะ สีย้อมก็จะไม่ติดเนาะพอเราขัดออกอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็มาเก็บงานสีอีกทีนึงก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับขอบคุณครับ